มันมีโปรเจกต์นี้ออกมาแล้วมันนอกจากหลิงออมแล้วมันมีคู่เราที่บอกว่าเขาจะมาเล่นหลายคนก็รู้สึกว่าสร้างบ้านขึ้นมาแล้วหรือว่าจับที่เรารู้สึก
ค่ะ ค่ะ
อืม
กระแสมันมาตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มถ่ายรู้สึกยังไง
ตอนแรกตลก ตอนแรกตลกแล้วก็ไม่คิดว่าจริงจัง แต่ว่าไปไหนมาไหนตอนเนี้ยก็คือแบบเออคนบอกว่าเป็นติดตามนะอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
เราก็แบบเหมือนคิดในใจเขารู้กันใช่ไหมว่าดิวแต่งงานเนี่ย ดิวแต่งงานแล้วเนาะอะไรเงี้ยเขารู้เนาะอะไรเงี้ยเออแต่ว่าเราก็คือคือสนุกสนุกได้อย่างที่เคยบอกไปละค่ะว่าอย่าให้มันแบบเออจริงจังซีเรียสแต่ว่าก็ไม่มีใครซีเรียสกับเราอยู่ดี <laughs> หมายถึงว่าเขาก็รู้สึกว่ากิ๊ดการ์ดแบบสนุกสนุกอะค่ะแล้วก็จริงๆอย่างเชอรี่กับดิวอะเราแบบเหมือนเป็นอย่างเงี้ยมาตั้งแต่ก่อนที่จะมียูริอีกอะ
เขารู้กันหมดแล้วครับพี่ลี่ เออ เออเออ อ่าได้อ่ะ
นึกออกไหมคะ <laughs> มันก็เลยเหมือนมันเป็นธรรมชาติของเราแบบเนี้ยเอ่อตอนที่แรกๆอะเชอรี่อะมีมีเหมือนแบบเอ๊ะหรือเราต้องระวังตัวแบบไหนไหมนะพอพอมี
อ่า หรือว่าต้องมี moment ไหมหรือว่ายังไง
เนี่ยไม่ไม่ต้องระวังตัวเพราะว่าเหมือนพอมันมีลี่ดิวดิวลี่อะไรอย่างเงี้ยเราแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะแต่ดิวเขาแต่งงานแล้วนะถ้าถ้ามาลี่ดิวเนี่ยเราจะเป็นแบบว่าคนแบบ
อ่าอ่า มือที่สาม
เราเราเป็นคนมาทีหลังนะ
อ่า โอ้โห
ไม่ได้นะผิด
รู้สึกไม่ดีใจก่อนนะ
ผิดผิดศีลห้าผิดศีลห้า
พี่ลี่จริงจังมาก เออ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 
เป็นดิวลี่ได้
อ่ะไม่ได้ไม่ได้
เป็นดิวเป็นดิวลี่หรือลี่ดิว
เออ เราเราก็เลยมีช่วงแรกๆที่เราเหมือนว่าเราเราเอ๊ะเราต้องระวังตัวหรืออะไรไงไหมนะแต่ว่าพอจริงๆอ่ะตัวเราไม่ได้คิดอะไรแล้วมันก็เป็นแบบธรรมชาติของเราที่เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกันจริงๆแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า อ่า
ซึ่ง ซึ่งก็เลยก็เลยรู้สึกว่าเออก็เป็นธรรมชาติของตัวเองไปนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกวันนี้มันยังมีเกงในแขนฝืนคอทุกคนจับจ้องไหมครับผม
เออมีมีเขินๆเวลาที่ไปงานคอนหรือแฟนมีตของน้องๆอะค่ะแล้วแล้วแฟนคลับน้องมากรีดเราสองคน
อ่ะ วีดวัดเราด้วย
ใช่ซึ่งซึ่งบางทีเราเหมือนว่าทำอะไรกันอยู่งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกันสองคนแล้วแบบมีคนมากรีดโดยที่เราแบบฮะ
อ่ะ
<laughs> อะไรนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตั้งแต่เราเป็นนักแสดงมาเราคิดว่ามันจะมีสิ่งนี้เกิดขึ้นกับเราไหม
ไม่เคยคิดเลย ไม่เคยคิดเลยจริง
เรียกว่าอะไรปรากฏการณ์หรือว่าเรียก
ๆมันคือ
ประวัติศาสตร์
โลกใหม่
อ่า
มันคือโลกใหม่ใช่
ถ้าสมมติผลพลอยได้จากนี้กระแสมันเป็นปังขึ้นมาค่ะเราจะต้องมีงานอย่างเงี้ยพี่เชอรี่โอเคไหม
เออ ไม่ไม่ไม่ยังไงคุยคุยคุยกับคู่เรายังไง
งานคู่อะค่ะ
เออ
เออถามนะว่าถ้าเกิดว่ามีรับงานคู่รับไหม
เออ
เออ ยังไงดีคะ
เออ
อะไรนะคะ
อะยังไงยังไงเรามีวางแผนยังไงบ้าง
อีเวนต์อีเวนต์ใช่ เขาก็ถามว่าแกได้เงินไหม เพราะว่าดิวเนี่ยชอบชอบแซวเชอรี่ว่าเชอรี่ชอบช่วยงานคน
อ๋อ
แล้วก็ไปรับงานแต่งานไม่ได้ตังค์อะไรเงี้ย
อ๋อ ถ้าเป็นงานรักโลกกันเลยอย่างนี้
ใช่ถ้าเขาบอกว่าเป็นงานที่เชอรี่ได้ตังค์เขาจะมา
อ๋อ
จ้างได้นะคะ
จริงๆคุยกับคุณดิวยังไงบ้างพอมันเกิด moment แล้วเกิดกระแสเชียร์คู่เราแบบว่ามันเคมีเคใจอย่างเงี้ยเขาว่ายังไงบ้าง
เขาเขาชอบ เขาชอบเขาดูแบบเขาดูกิ้วกาวอ่ะเขาดูแบบชอบ
อ่า
ถ้ากระแสดีมีแยกเรื่องได้ไหมคะ
แยกเรื่องเลยเหรอคะ
เออแยกเรื่องเลย
Continue
continue ต่อ
เสิร์ฟเสิร์ฟ
อันนี้อันนี้ต้องไปไปถามเขาเพราะว่าการแสดงอ่ะการแสดงยังไงแบบว่าเขาบอกว่าเขาเขิน
อืม
คือให้เขาแบบแสดงอะไรเขาเขิน
อืม เออในสำหรับตัวพี่ที่เองการกลับมารับงานแสดงเริ่มมากขึ้นพอมันได้
ค่ะ
moment ที่ไปมันรู้สึกมีไฟในการแสดงเพิ่มมากขึ้นไหมอ่ะ
ค่ะ มีตั้งแต่ตอนกลับมาเรื่องที่แล้วแล้ว
อ่าใช่
พอกลับมาแล้วก็เธอเอออย่างเนี้ยที่ซีรีส์ติดต่อมาแบบรับเชิญแล้วแบบรู้สึกว่าพออ่านแล้วเรารู้สึกชอบเรื่อง
อ่า
เราก็เออเล่นเลยอะไรเงี้ยแบบเหมือนการคิดน้อยลงไม่เหมือนเมื่อก่อนที่จะเป็นคนคิดเยอะอะค่ะแล้วก็กังวลแบบว่าเฮ้ยจะเราจะเล่นได้ไหมมันจะออกมาเป็นยังไงหรืออะไรเงี้ยตอนเนี้ยคือรู้สึกว่าเราอยากปล่อยไหลมากขึ้นอะปล่อยจอยว่าแบบเอออยากทำอะไรก็จะทำแล้วก็ถ้ามีเวลาก็อยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเข้าใจ อ่า ปล่อยจอย
แสดงว่าจะมีรับต่อเนื่องไปอีกหลายๆเรื่องเหรอ
อ่ะ
มีนะคะกำลังคุยอยู่
อ๋อ
ใช่ อยากเล่นใช่ค่ะ
อ่ะสุดท้ายแล้วให้พี่รีบฝากบ้านดิวลี่หรือลี่ดิวว่าเป็นยังไงบ้าง
ดิวลี่ <laughs> ให้เลือกค่ะ
ให้ให้โหวตได้ไหมคะ
อ่าโหวตว่ายังไงโหวตยังไงโหวตยังไง
อ่า ลี่ดิวหรือดิวลี่
เออโหวตยังไงดีล่ะ
แต่ว่าพี่พี่ลี่เข้าใจ
เออ
position ของการที่เรียกลี่ดิวอยู่แล้ว
รู้
อ่าศึกษามาศึกษามาพอสมควรอ่ะฝากให้โหวตว่าจะเอาดีดิวลี่หรือลี่ดิว
ค่ะ เออเออค่ะ
พี่ลี่บอกเลยค่ะ
กดหนึ่งกดสอง
ช่วยช่วยช่วยบอกนะคะกดหนึ่งลี่ดิวนะคะ กดสองดิวลี่นะคะ
เออ
ใช่ใช่ค่ะก็ก็ก็
เอาพี่ลี่เป็นหัวหน้าทีมอะไร
ค่ะ
เป็นหัวหน้าทีมดิวลี่หรือลี่ดิวค่ะ
ก็ต้องรีดิวอยู่แล้ว
เอ๊ะ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวครั้งหน้ามาอัปเดตนะคะใครชนะ
เออ
<laughs> insert ค่ะ
พี่ลี่พี่ลี่หันมานี้เลยค่ะพี่ลี่ตรงนี้นะครับ ถ้าการกลับมา
หล่อจังเลย
พี่ก็มีด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่ก็มีครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามครับแนวนอนนิดนึงนะครับ
นี่ตรงกลางค่ะ
หนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสาม
ได้จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ เป็นกลางพี่เชอรี่ตรงกลางด้วยค่ะ
เรื่องแรกเลย
พี่แบบ มีเคมีมาเลยค่ะ
ได้
เหรอคะ
กลางก่อนนะคะตรงกลางก่อนค่ะ
ค่ะ
ไม่ร้อนโอ้โหไม่ร้อน